เอาล่ะทุกคนมีเรื่องมาให้ติดตามกันแล้ว เพราะว่าล่าสุดนั้น นักร้องลูกทุ่งสาวอย่างแคทอาทิติยา หรือว่าผู้กองแคทร้อยตำรวจเอกหญิงอาทิติยาเบญจปักนั่นเองที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากในโลกออนไลน์ และก็ในหน้าสื่อเลยทีเดียว และวันนี้เองเราก็จะพาไปทำความรู้จักประวัติแบบไม่ธรรมดาของผู้กองสุดสวยกันสำหรับผู้กองแคทนะทุกคน เธอมีดีกรีเป็นทั้งนางงาม และก็นักร้องลูกทุ่งด้วย เพราะเธอนั้นเคยผ่านเวทีการประกวดทั้งเวทีมิสแกรนด์และก็นางสาวไทย ซึ่งก่อนที่จะผันตัวเข้ามาอยู่วงการกากีนั้น เธอยังเป็นอดีตนักร้องลูกทุ่ง และก็เคยขึ้นเวทีต่างๆ อีกมากมายด้วย ซึ่งการเบนเข็มมาอยู่ในวงการตำรวจก็ถือว่าไปได้สวยทุกคน เพราะว่าในเดือนกันยายนปี หกสี่ นั้น เธอก็ได้ติดยศเป็นร้อยตำรวจหญิงนั่นเอง และต่อมาเมื่อวันที่ หก มิถุนายนที่ผ่านมานี่แหละ ผ่านไป สอง ปี เธอก็ได้เลื่อนขั้นเป็นผู้กองเต็มตัวนั่นเอง ซึ่งหากลองย้อนกลับไปตอนที่ผู้กองแคทนั้นอยู่ในวงการเพลงลูกทุ่ง เธอก็ร้องเพลงแนวลูกทุ่งป๊อป ซึ่งมีซิงเกิลอย่างเพลง ขอโทษโสดค่ะ กินนารี สาวปากแดง เอะอะ แนวลูกทุ่งแดน และแม้ว่าผู้กองแคทนั้นจะผันตัวมารับราชการแบบเต็มตัว และก็ติดยศเป็นตำรวจนั้น เธอก็ไม่ได้ทิ้งวงการเพลงลูกทุ่งแต่อย่างน้อย เพราะว่าเธอมีรายการลูกทุ่งประเทศไทยทางช่อง ห้า ที่จัดคอนเสิร์ตคาราวานลูกทุ่งหมอลำทั่วประเทศอีกด้วย แถมยังนั่งแท่นผู้บริหารบริษัท แคทออร์แกไนซ์ด้วย และก็จากกระแสดราม่าทุกคนที่พูดถึงการเลื่อนยศของเธอเอาไว้ ด้านโฆษกตำรวจเอง ก็ออกมาแจ้งชัดเจนแล้วว่าการเลื่อนยศของผู้กองแคทนั้น เป็นไปตามกฎของตำรวจที่ว่าด้วยหลักเกณฑ์และก็วิธีการแต่งตั้งยศ ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในข้อ แปดจุดสองจุดแปด ที่กำหนดให้ข้าราชการตำรวจที่ได้รับยศสูงขึ้น ต้องครองยศตามจำนวนปีที่รับราชการ ยกเว้นผู้ที่บรรจุในคุณวุฒิปริญญาโท ให้รับราชการในชั้นยศ ร้อยตำรวจตรีหนึ่งปี ร้อยตำรวจโทหนึ่งปีนั่นเอง